สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Drive World กันอีกแล้วนะครับผมในวันนี้นะครับก็เรียกได้ว่าเราก็มีรถที่น่าสนใจเนี่ยนะมาเล่าให้กับท่านผู้ชมกันอีกแล้วนะครับผมซึ่งเรียกได้ว่าคลิปในวันนี้เนี่ยแรงสมใจแล้วก็ถูกใจแฟนคลับแบรนด์ตาดาวอย่าง MercedesBenz อีกด้วยนะครับผมคลิปในวันนี้เราจะพูดถึงรถรุ่นใหม่ของ Benz นะครับที่เรียกได้ว่าจริงๆแล้วมันก็เอามาพัฒนาต่อจากรุ่นเดิมนะครับผมนั่นก็คือ GT63s หรือว่า GT63s ซึ่งจะเป็น GT สำหรับ 4 ประตูถูกไหมมันก็จะมี GT แบบ 2 ประตูกับ 4 ประตู 4 ประตูก็เรียกได้ว่าเป็นรถบ้านแบบซิ่งๆไงครับผมมันก็แรงสุดๆอยู่แล้วนะครับผมแต่เรียกได้ว่าเฮ้ย ลูกค้าบอกว่าแบบรถเดี๋ยวนี้เนี่ยมันแรงกันเหลือเกินนะครับผมแบรนด์อื่นๆเนี่ยพอเอาไฟฟ้าเข้ามาด้วยนะแรงกันมากๆเลยเบนซ์จะยอมได้ยังไงล่ะเบนซ์เองนะครับผมในตอนนี้ล่าสุดเนี่ยก็เพิ่งเปิดตัวมาเลยครับหลังจากซุ่มพัฒนามานั่นก็คือเจ้า GT63 แต่ไม่ใช่ GT63 ธรรมดาเป็น GT63 SE นะครับ E เนี่ยมาจากการใส่มอเตอร์ไฟฟ้าเข้าไปยังไงนะครับผมก็คือสาย EQ ของเบนซ์นั่นแหละโดยบอกกันเลยนะครับผมว่า GT63 ธรรมดาก็แรงมากๆอยู่แล้วถูกไหมมันคือแบบรถสปอร์ตอะในคราบรถบ้านเลยอะมันแรงมากๆนะครับผมแต่พอเสริมพลังแห่งไฟฟ้าไฮบริดเข้าไปด้วยเนี่ยนะครับผมทำให้รถคันนี้แรงแบบว่าสุดอะคือแบบสุดอะคันนี้คันเดียวจบอะแรงแบบแรงเท่า supercar เลยนะคือแบบเอาคันไหนมาเจออะพอๆกันหมดอะคงแบบไม่มีแบบคันไหนที่แบบฉีกคันนี้ได้แบบทิ้งตัวจะเอาคันไหนมาก็ตามเลยนะจะเอาแบบ Lamborghini เอา Ferrari มาคันนี้สู้ได้หมดนะครับผมคันนี้คืออะไรกันทำไมมันถึงแรงขนาดนี้คุมเครื่องยนต์เนี่ยก็เป็นเครื่องยนต์เดิมนะครับผมก็คือ V8 Bi-Turbo 4 ลิตรนะแต่ด้วยความที่ว่ามันเติม E ไปหลังชื่อแล้วไงมันก็ต้องบวกมอเตอร์ไฟฟ้าเข้ามาด้วยนะครับผมโดยตำแหน่งของมอเตอร์ไฟฟ้าเนี่ยจะอยู่ที่เพลาล้อหลังนะรวมพลังกันแล้วนะครับผมพลังแห่งเครื่องยนต์สันดาปบวกกับพลังแห่งไฟฟ้าเนี่ยทำให้เจ้า AMG GT63 เนี่ยนะครับผมคันนี้นะเวอร์ชั่นแบบมีไฟฟ้าไปด้วยเนี่ยให้กำลังแรงม้าสูงถึง 831 แรงม้านะครับผมและแรงบิดอีก 1,400 นิวตันเมตรเชี่ยโคตรแรงแรงแบบแรงโคตรๆเลยครับผมคือถ้าจะแพ้ก็คงจะแพ้แบบเทสลาแล้วอะครับผมคือแบบอันนี้มันสุดแล้วอะคือแบบสุดมากๆเลยแล้วมันเป็นการผสานแบบเทคโนโลยีการขับแบบเดิมความมันแบบเดิมๆเนี่ยเข้ามาสู่ไฟฟ้าเพราะว่าถ้าจะเป็นไฟฟ้าเพียวๆเลยอ่ะความรู้สึกในการนั่งอ่ะมันจะคนละเรื่องกันเลยนะมันจะเหมือนเรานั่งอยู่ในยานอวกาศเลยถูกไหมอันนี้มันยังได้ความดิบด้วยความเป็นรถดั้งเดิมอยู่นะครับผมโดยรวมกันเนี่ยมันก็สุดตีนมากๆนะอัตราการเร่งเนี่ย0 ถึง 100 ภายใน 2.9 วินาทีทำความเร็วสูงสุดอยู่ที่ 316 กิโลเมตรต่อชั่วโมงแล้วก็เรียกได้ว่าแรงนะแต่ประหยัดนะครับผมเพราะว่าอัตราการสิ้นเปลืองเนี่ยอยู่เพียง 11.6 กิโลเมตรต่อลิตรเท่านั้นเองนะครับผมก็บอกไว้เลยว่าแรงโคตรโคตรแล้วก็ประหยัดโคตรโคตรแถมเป็นรถที่อเนกประสงค์ที่สุดแล้วอ่ะคือรถสปอร์ตแรงขนาดนี้มันต้องนั่งได้2ที่นั่งแล้วก็ไม่มีที่เก็บของอะไรเลยถูกไหม แต่อันนี้เนี่ยมี4ที่นั่งมีที่เก็บของแบบจัดเต็มมาเลยนะครับผมเพราะฉะนั้นเองอ่ะไม่ต้องห่วงเลยนะครับคันเดียวจบๆไม่ต้องซื้อคันอื่นแล้ว ถ้าแบบว่าอยากได้รถที่แรงแล้วก็จบใส่ทุกอย่างได้เนี่ยคันนี้เลยนะครับผมทั้งหรูทั้งแรงทั้งแบบหล่อทั้งแบบโอ๊ยไม่รู้จะพูดยังไงแล้วมันดีทุกอย่างเลยนะครับผมสำหรับคันนี้เนี่ยแล้วก็เรียกได้ว่านะครับผมเจ้ารถคันนี้เองเนี่ยนะครับก็จะมาพร้อมโหมดการขับขี่มากมายนะตอบสนองทุกความต้องการของคุณเลย ไม่ว่าจะเป็นแบบขับด้วยไฟฟ้าล้วนก็ทำได้ แล้วก็จะเป็นโหมดธรรมดาของเบนซ์นะก็คือแบบโหมด Comfort โหมดสปอร์ตโหมด Sport Plus นะครับผมแต่ด้วยความที่เป็น AMG เนี่ยนะครับผมก็จะมีโหมดเพิ่มขึ้นมานะครับผมก็คือ Race นะครับเป็นแบบโหมดสำหรับลง track อ่ะแล้วก็จะมี Slippery นะครับผมอันนี้ขับในที่ลื่นแล้วก็จะมี Individual ก็คือปรับเองได้เลยนะครับผมสำหรับ Individual เนี่ยก็คืออยากได้อะไรก็ตามนั้นเลยครับผมอยากให้ตรงนั้นแข็งตรงนี้แบบนุ่มหน่อยอะไรก็ว่าไปนะครับผมตามใจเราเลยนะแล้วรายละเอียดอื่นๆเนี่ยก็จะมีพวกเบรกอะไรพวกนี้อีกนะครับผมแต่นั้นมันก็เป็น standard ของ AMG อยู่แล้วนะก็คือเทพมาอยู่แล้วก็คงไม่ต้องมาสาธยายอะไรกันเยอะนะครับผมเรียกได้ว่าโดยรวมเนี่ยจุดเด่นของคันนี้เลยอ่ะก็คงจะเป็นเหมือนการเอา GT63 มาใส่กับมอเตอร์ไฟฟ้านะครับผมแล้วก็บวกการเร่งของรถไฟฟ้าเข้าไปที่แบบว่าเหยียบปุ๊บอ่ะแล้วมันจะมาเลยถูกไหมไม่ต้องรอรอบอ่ะเหยียบปุ๊บมาเลยนะครับผมทำให้รถคันนี้เนี่ยทำอัตราเร่งได้สูงมากๆนะ0 ถึง 100 กิโลเมตรเพียงแค่ 2.9 วินาทีเท่านั้นเอง ค่าตัวเนี่ยมาในไทยนะครับผมเดาๆเอาคาดว่าน่าจะอยู่ที่ 10 กว่าล้านบาทนะไม่น่าจะแบบแพงไปกว่านี้นะครับผมถ้าใครอยากจะจัดเนี่ยแบบว่ามีงบ 10 กว่าล้านอ่ะไม่ได้อยากจัดไปถึงแบบ 20 ล้านอะไรแบบนี้อยากได้คันเดียวจบๆเลยขับในชีวิตประจำวันก็ได้ซิ่งก็ได้ เก็บของก็เยอะพาเพื่อนไปก็ได้ รับลูกก็ได้ คันนี้แหละจบๆนะครับผมคันเดียวไม่ต้องเอาคันอื่นแล้ว ได้หรูอีกด้วยนะ ภายในเบนซ์เนี่ยบอกเลยว่าเป็นหนึ่งในภายในที่สวยที่สุดแล้วถูกไหม ambient light เนี่ยโอ้ยยังกับอยู่ในยานอวกาศนะครับผมก็แนะนำมากๆเลยแล้วผมเองก็ชอบ AMG อยู่แล้วด้วยนะครับเพราะฉะนั้นก็อย่ารอช้านะครับมาไทยเมื่อไหร่หากใครพร้อมก็ไปจัดได้เลยนะครับผมแล้วก็หากใครมีความกรุณาอยากให้เราเอามารีวิวก็บอกได้เลยเหมือนกันนะครับผมยังไงในวันนี้หมดเวลาลงแล้วกระผมคงต้องขอลาไปก่อนถ้าผิดพลาดประการใดไป ก็ขออภัยเอาไว้ณที่นี้ด้วยนะครับยังไงในวันนี้หมดเวลาลงแล้วกระผมลาเลยครับผมบ๊ายบายครับสวัสดีครับขอให้ท่านผู้ชมทุกคนมีความสุขกับการดูรายการ Drive World นะครับ